สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอก สาม เคล็ดลับ ร้านสะดวกซื้อร้านโชห่วย จัดฮวงจุ้ยยังไงถึงขายดี ที่มาที่ไปของคลิปนี้ เกิดจากการสังเกตร้านสะดวกซื้อเจ้าใหญ่เริ่มมีการปรับฮวงจุ้ยตามยุค ปัจจุบันเนี่ยดาวเหินอยู่ยุคที่แปด กำลังจะเข้ายุคที่เก้าอย่างเต็มตัวเป็นลักษณะการถ่ายโอนพลังงานก็คือจากยุคแปดย้ายไปยุคเก้ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของพลังงานความรุ่งเรือง ซึ่งเราก็จะเห็นว่า เขาเริ่มที่จะยุบร้านสะดวกซื้อที่ไม่มีเหม่งตึ้งหรือไม่มีร้านข้างหน้าและเปิดร้านสะดวกซื้อที่มีร้านข้างหน้าและมีขนาดร้านที่ใหญ่ขึ้น ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยที่น่าสนใจมาก เคล็ดลับที่หนึ่งที่มี่จะบอกก็คือลานข้างหน้าตรงนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า บ้านไหนร้านไหนไม่มีลานข้างหน้าตัวนี้ ยอดขายได้รับผลกระทบแน่นอน สำหรับท่านที่ต้องการแก้เบื้องต้นสิ่งที่ทำได้คือการเพิ่มแสงไฟความสว่างไว้ข้างหน้า ตรงนี้พอที่จะเสริมได้ ในเงื่อนไขที่ว่าลานเหม่งตึ้งเดิมของท่านพอมีอยู่แล้ว และไม่มีการจัดฮวงจุ้ยน้ำหรือโลหะกระตุ้นฮวงจุ้ยเอาไว้ ก็คือถ้ามีการวางกระดิ่งลม มีการวางน้ำพุ ต้องพิจารณาดูเป็นแต่ละเคสไป มาเคล็ดลับที่สองและเป็นเคล็ดลับที่ถ้ามี่จะต้องจัดฮวงจุ้ยร้านค้า มี่จะต้องอธิบาย ก็คือลูกค้าของเราแต่ละธุรกิจจะมีการเคลื่อนพลังไม่เหมือนกันถ้าคุณขายสินค้าที่เป็นสินค้าหนักสินค้าใหญ่ สินค้าที่มีราคา ลูกค้าของคุณ เขาจะไม่รีบตัดสินใจ ไม่รีบเข้ารีบออก เขาจะต้องมีเวลา ต้องมีที่นั่ง มีการพัก เวลาคุณวางตำแหน่งที่เขานั่งพัก ตรงนั้นคือจุดที่สำคัญที่สุด ในทางกลับกันสำหรับร้านสะดวกซื้อที่คุณต้องการให้เขาเข้ามา รีบซื้อรีบไป การจัดฮวงจุ้ยมันจะไม่เหมือนกัน ความน่าสนใจของร้านสะดวกซื้อนี้ ให้มองที่การเคลื่อนไหวของลูกค้าเป็นสำคัญ เพราะว่าลูกค้าเขาอะเข้าออกตลอดเวลาเป็นพลังชี่ที่ชัดเจนที่สุด เราก็ดูลูกค้าเข้ามาเขาจะไปไหน มีสามทำเลที่เขาจะไป หนึ่ง เขาจะไปกินน้ำ ตำแหน่งน้ำของร้านสะดวกซื้อนี้มักจะอยู่ข้างในมุมขวาสุดก็คืออยู่ทะแยงกับประตู ถ้าใครมีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยบ้านจะรู้ว่าตำแหน่งนั้นคือจุดประธาน นั่นคือจุดที่สำคัญจุดหนึ่ง จุดที่สองที่เขาจะไปคือตรงเข้าไปในสุดตามทางเดินของเรา ซึ่งข้างในสุดจะเป็นอาหารสะดวกซื้อ อาหารที่รออุ่น อาหารแช่แข็ง อาหารที่เน้นความเร็วสะดวก และจุดที่สาม เขาจะเดินวน ก็คือเดินตรงไปสะดวกซื้อแหละ เดินตรงไปน้ำ แล้วก็วนมาซื้อขนมที่อยู่ตรงกลาง การวนรอบสินค้าที่อยู่ตรงกลางนี่เอง คือเคล็ดลับการขายดีของเขา เพราะมันเกิดพลังงานวนขวาส่งเสริมจากการเคลื่อนไหวของลูกค้า คราวนี้ถ้าใครไม่เห็นความสำคัญ เวลาเราไปเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนาพุทธ ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือการเดินวนขวาเพื่อสร้างพลังส่งเสริมรอบพระอุโบสถ นี่คือการใช้ระบบพลังงานเดียวกัน อยากให้สังเกตลูกค้าคนไหนที่เข้ามาแล้วเดินวนขวาตามสูตรนี้ ซื้อสินค้าเยอะทุกคน เพราะมันเกิดพลังงานส่งเสริมที่สินค้า และนี่คือเคล็ดลับที่สอง ของร้านสะดวกซื้อนี้ที่ทำให้เขาขายดี และ เป็นแกนหลักตัวหนึ่งในการจัดฮวงจุ้ยร้านค้าที่เน้นการขายสินค้าเร็ว เคล็ดลับข้อสุดท้ายคือเรื่องของมังกรเขียวเสือขาวเต่าดำนกแดง เริ่มต้นที่การระบุหยินหยาง ถ้าคุณไม่ระบุหยินหยาง คุณไม่มีทางที่จะรู้เลย ว่ามันมีมังกรเขียวเสือขาวเต่าดำนกแดง เกิดขึ้นจริงตามที่คุณตั้งใจไว้หรือเปล่า วิธีการระบุตรงไหนที่เป็นพลังงานหยิน ก็คือที่ที่มืดดำ ที่ที่ของนิ่ง ที่ที่มีความเย็น นี่คือลักษณะหยินที่ชัดเจน ก็มีห้องเก็บของ มีตู้แช่ ตู้ไอติม เสร็จแล้วคุณก็ต้องระบุส่วนที่เป็นหยาง ส่วนที่เป็นหยางก็คือทางเดิน หนึ่ง สอง ตรงไหนที่มีเตาไฟ จากหยิน เราก็ระบุหยาง หยางระบุยังไงก็คือการเคลื่อนไหว ตรงไหนมีความสว่าง ตรงไหนมีโลหะ ตรงนั้นก็คือเป็นพลังงานหยาง พอเราเห็นคู่ตรงข้ามของหยินหยาง เราจะเห็นความชัดเจนมากของการจัดฮวงจุ้ยของร้านสะดวกซื้อนี้ ด้านหน้าเป็นทางเดินเข้ามาจากประตู แยกขวาแยกซ้ายมีการกระจายพลัง ทั้งข้างหน้าประตูและข้างในประตู เป็นตำแหน่งนกแดงที่สมบูรณ์ ถัดมามาดูตำแหน่งสต็อก เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่มีการวางของหนัก กองของที่นิ่ง ก็จะเป็นตำแหน่งเต่าดำที่ชัดเจนเช่นกัน จากตำแหน่งเต่าดำนกแดง เราก็จะสามารถระบุตำแหน่งเสือขาวมังกรเขียวได้ ซึ่งเราจะเห็นว่าโต๊ะรับเงิน เกะรับเงินอยู่ในตำแหน่งมังกรเขียว ตำแหน่งเสือขาวของร้านเป็นตู้น้ำหรือไม่ก็มักจะเป็นตู้ไอติม ซึ่งก็นำมาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายของเรา เคล็ดลับข้อที่สามก็คือฮวงจุ้ยพื้นฐานที่สมบูรณ์ทำให้เราสามารถใช้พลังชัยภูมิที่เราเลือกมาแล้วได้อย่างเต็มที่ นี่คือเคล็ดลับขายดีของร้านสะดวกซื้อ คือเขาเลือกชัยภูมิเกรด A ที่มีพลังชี่พลุกพล่าน มีพลังการเคลื่อนไหวที่ดี ทำให้เมื่อเขาจัดฮวงจุ้ยในระดับพื้นฐาน เขาก็สามารถเข้ารับพลังและสะสมพลังได้อย่างสมบูรณ์ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องคำนวณทิศองศาให้ซับซ้อน ใช้เพียงฮวงจุ้ยพื้นฐาน ก็สามารถทำให้ร้านตัวเองขายดิบขายดีเหนือกว่าคู่แข่งขึ้นมาได้ คราวนี้สำหรับคนที่อยากจะเอาเคล็ดลับข้อสามนี้ไปใช้ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของชัยภูมิคุณว่าอยู่ในระดับไหน ถ้าเกรด B ขึ้นมาก็ไม่มีปัญหา ถ้าเกรด C ลบหรือ D ก็ต้องมาดูลักษณะธุรกิจ ลักษณะพื้นที่ว่ามันจะมีคู่ปฏิกิริยาส่งเสริมไหม มีลักษณะที่สนับสนุนไหม ยกตัวอย่างที่ค่อนข้างจะเห็นบ่อยก็คือตัวร้านอาหาร คือชัยภูมิ ร้านอื่นเปิดแล้วเจ๊ง ร้านอาหารไปถึงปุ๊บจะขายดี พูดเนื้อหาพื้นฐานไปเรียบร้อยก็สมควรแก่เวลา จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ